นี่ครับ มาอีกแล้วครับผมนี่ ยัง มื้อนี้ได้พัสดุมานะครับ มันมาดแล้วพี่น้อง มาแกะให้เบิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิไปติดอันกล่องดิจิตอลให้เขานะครับ กล่องดิจิตอลทีวีนะครับ น่าจะเป็นกล่องดิจิตอลเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน โอ้ยเนาะ นี่ครับ มาเบิ่งพี่น้องนะครับ นี่คู่มือนะครับ นี่ของใหม่ ยี่ห้อคอมโบ คอมโปรนะครับ บ่แม่นคอมโบ เอ๊ะ ผมสั่งยี่ห้อหยังวะ คิดเทคบ่ ได้ยี่ห้อนี้มานะครับ ก็จะมีรีโมทแถมมาให้นะครับ เอาปลิวไปแล้ว รีโมทมาให้แล้วก็ถ่านนะครับผมนี่ อ่ะ บ่เสียเวลาครับ ไปเลยนะครับ ไปติดตั้งให้เขาเลยนะครับ เพราะว่าผมได้มาปุ๊บ ผมก็จะไปติดตั้งให้พร้อมเลยนะครับ หนึ่ง ผมรับสั่งของ สั่งของเสร็จผมก็ไปติดตั้งให้พร้อมเลยนะครับ นี่คืองานของผมนะครับผม โอเคครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม ติดตั้งแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ บัดนี้ผมทำการจูนนะครับผม เริ่มต้นเสียบสายอากาศแล้วก็ทำการจูนนะครับ เข้าไปที่เมนูนะครับผม ปั๊บ มาเบิ่งบัดนี้ เบิ่งบัดนี้มันสิได้จักช่อง ช่องหาย ช่องบ่ครบ สามารถเฮ็ดได้นะครับ ช่อง 7 มาแล้วนะครับ ปกติอันนี้ถ้าขึ้นมาสิได้เบิดแบบนี้ พอแต่ช่อง 3 ได้ ช่อง 3 สิได้บ่ เอามาแล้วนะครับบัดนี้ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดช่อง 3 ลองเบิ่งเด้อ ช่อง 3 ได้บ่ ถ้าฮอด 34 ปกติมันสิได้หมดนะครับ ถ้าหายก็สิหายช่อง 3 เด้อ
มีช่อง 3
อ๋อ ช่อง 3 มีนะครับ นี่ได้แล้วครับ ช่อง 3 นี่ มา ช่อง 7 ก็มีแล้วนะครับ แสดงว่าได้อยู่ครับ อาจสิบ่ได้ช่องที่บ่สำคัญบ่เป็นหยัง 35 ลองช่อง 7 ลองเด้อ อ้าว ช่อง 7 มีครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ได้ใจยาวนาน
นี่ครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว